หวัดดีจ้ะนี่เมย์เองนะจ๊ะ ไปกินข้าวไหม ไปทำบุญไหม ไม่เอาเลยเหรองั้นเล่นหวยกันไปก็แล้วกันนะ ชวนก็ไม่ไป เสียดายคนจะเลี้ยงข้าวซะหน่อยนะ2 พฤษภาคม 2566 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า น้องเมย์ไซยาไนด์นะจะชวนคุณไปทำอะไรหรือเปล่านะครับวันที่2 พฤษภาคม 2566 ครับผมนะเราไปดูสถิติกันก่อนเลยนะเมื่องวดที่แล้วโอ้โหเสียดายนะเสียดายจริงๆเลยอุตส่าห์ให้อะไรเอ่ย <laughs> ให้อะไรเอ่ยให้72ใช่ไหมให้72ไปอ่ะโอ้โหเนาะให้72ไปเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะให้ดูจากดาวจรนี้แหละนะครับให้ดูจากดาวจรนี่แหละจากปฏิทินนี่แหละนะว่า จับคู่ให้ถูกเนาะเราก็เลยว่ามันน่าจะเป็น72กับ19แล้วปรากฏว่าบอกว่า72รู้สึกว่าเขาจะอั้นใช่ไหมรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยวมันต้องอั้นแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอายุของใครสักคนหนึ่งประมาณเนี้ยนะมันหนีไปออก71นะเนี่ยพอออกไปออก717อยู่นี่ก็1อยู่นี่เห็นไหมมันใกล้กันเลยเพราะเราเลือก27ตรงนี้แบบว่าไม่ต้องคิดมากเห็นอะไรที่เป็นตรงเนี้ยอยู่กับ7อยู่กับ2ก็เอานั้นเลยแต่มันดันหนีไปออกเป็น71เนาะโอ้เสียดายไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไอตัว906อันนี้ก็คงยิ่งเสียดายเข้าใหญ่เนาะเพราะคราวที่แล้วออก907วันนี้ออก906เนาะอยู่ตรงนี้ เนาะ นะ9ก็อยู่ตรงนี้ก็มีนะ1ก็อยู่ตรงนี้ก็มีก็นวางอะไรก็ยังเนาะยังได้อยู่เพียงแต่อย่างที่บอกครับจับคู่ผิดเนาะแล้วใครจะไปคิดว่า907แล้วมาออก906โอ้โห เรียบนะเรียบไปเลยอ่ะมาดูงวดนี้กันเลยละกันปี 2565 นะครับงวดของพฤษภาเนาะวันแรงงานก็เลยต้องย้ายมาเป็นวันที่2พฤษภานะครับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วออกอะไรเอ่ย ปีที่แล้วออก658 642 09โอ้ย09906จะออกอีกไหมเนี่ย เห็นแล้วแบบว่า เนาะมันจะออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ2อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ2ก็วิ่งเข้ามาหา9เนี่ยครับเห็นไหมครับมี9นะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มี6อยู่ตรงนี้แล้วก็มี5นี่ก็มี6มี9มีโอ้โห เนาะก็อยู่ในดาวจรเนี่ย2วิ่งเข้ามาหา9 5 6แล้วก็7นะครับก็มี6มี9อยู่ประมาณนี้แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกเนาะจับคู่กันนะปีแล้วใบ96ออก90 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวบนก็ออก642 642 2มี6 4มาอยู่ด้านนี้ถ้าทำนวางก็ เจอไหมเนี่ย ทำนะวางจะเจอกันไหมเนาะก็วุ่นวายนิดหนึ่งนะครับปีนี้2พฤษภานะครับตรงกับวันอังคารนะครับข้างบนถ้าดูข้างบน2อยู่9 2อยู่9วันนี้วันที่29วันนี้เป็นวัน เนาะ วันประสูติของนะครับผมประมาณนี้เนาะเพราะนั้น มาไหมอ่ะ <laughs> แล้วบางคนไปดูเลขประจำรัชกาลเนาะประจำพระองค์แต่ละพระองค์เนาะ906คือใคร907คือใคร29ท่านที่เกิดในวันนี้29เลขประจำพระองค์คือ919 919นะครับจำเอาไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้น2อยู่กับ9แล้วมี4มี0มี6 906ออกแล้วจะเหลือ906เหลือ2กับ4 2กับ4ปีที่แล้วก็ออกแล้วลำบากถึงบอกลำบากเลยไม่รู้จะเล่นอะไร กลัวมันจะมาตัวเดิมนะเพราะฉะนั้นพอมาวางนะวางเวลาออกอยู่ที่ราศีตุลเวลาออกอยู่ที่ราศีตุลนะ แล้วก็ ไปเจอ5กับเจอ8เจอกับ5กับเจอ8เพราะนั้นพอเราจะใบ้ออกมาปุ๊บก็ง่ายๆเลยเนาะ มี9กับ2อยู่ตรงนี้9กับหัวเป็น6 2 19 919คือเลขประจำพระองค์เนาะ358วันนั้นถ้าใคร ดูในเพจนะ กลุ่มของพวกเราก็ผมบอกว่าผมฝัน358เนาะมีคนใส่เสื้อสีทองทองเดินออกมาแล้วบนตัวเขาเนี่ยมีเลข358เลยนะตรงๆเลยอันนี้คือเลขฝันเพราะนั้นตาม358แล้วเมื่อกี้เพิ่งทำนวางก็ได้58เพราะนั้น358ตัด58 2ตัว ลองตัด58 2ตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อไว้บางคนก็หวังรวยเนาะเราก็หวังรวยเราก็ซื้อ358หมดเลยหรือว่าเราจะตัด2ตัวเป็น58ประมาณนี้ก็ได้นะครับอ่ะไพ่เมื่อกี้จับไพ่ออกมาตรงนี้ได้9เหรียญนะครับ9เหรียญสิ่งดีๆเงินกำลังจะมาอันนี้คือราชาเหรียญนะครับราชาเหรียญเป็นตัว K เนาะ ตัว K ไม่รู้เป็นตัวอะไรเป็น10ได้ปะ ประมาณนี้นะครับนับเป็น10หรือนับเป็น13นับเป็น10อะเนาะเพราะนั้นมันก็มี9มี1มี0แล้วมันก็จะไปตรงกับ นะตัวเดิมอีก907 906งวดนี้จะออก90 91 92น่าคิดนะน่าคิดเนาะ เราไปดูจิมมี่โมเดล นะครับดูจิมมี่โมเดลเนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่องวดที่แล้วเนาะเนี่ย ข้างบนมันออก907เนาะ เดี๋ยวค่อยๆโยกมาหน่อยไฟล์มันจะใหญ่นิดนึงเห็นไหมมันออก906ข้างบนก็9ก็คืองวดที่ผ่านมาก็คือ907เนาะประมาณนี้นะครับแล้ว7373ที่เราถูกกันเนาะบนล่างนี้เดี๋ยวไปดูในช่วงของ2ถ้าดูในช่วงของ906 919ซ้ำปีที่แล้วไหมซ้ำกับปีที่แล้วไหมก็ไม่ได้ใช้ pattern ของปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้น642จะมาใช้ ตรงนี้กับ09ก็กังวลอยู่ว่า09มันบางทีมันก็ไปเอาเลขของปีที่แล้วมาออกกันประมาณนี้ทีนี้พอมาดูใน ระนาบของ2พฤษภา ระนาบของ2พฤษภาเนี่ยจะเห็นว่าปี60เนี่ยออก65635จำดีนะ65635ก็อยู่ในตัวเลขดาวจรนี่แหละ2พฤษภาปี61ออก03885อ่ะ นะ3885นะประมาณนี้นะ2พฤษภาปี2562ออก32425นะแล้วอีกปีหนึ่งปี63ไม่มีนะโควิดปี64ออก501 72 272 18นะมี8มี2เนาะ แล้วก็มาปีที่แล้วก็คือ658 642 09มองแล้วเห็นอะไรไหม มองแล้วก็เห็นตัวซ้ำเนาะเห็น มันจะอยู่ที่ประมาณ38 385 3852 2จะเยอะที่สุดนะ2จะเยอะที่สุดนะแล้ววันนี้ ได้อ่านผ่านตาเรื่องของอะไรนะ ตัวแชท GPT อ่ะเขาก็มีคนไปถามเขาถามว่าหวยงวดนี้จะออกอะไรนางแชท GPT ก็วิเคราะห์ออกมาว่าเนี่ยตั้งแต่ออกมาในสถิติกี่ปีเนี่ยมีเลข2โผล่มาอยู่ประมาณ250กว่าครั้ง ตัวอื่นอาจจะ180ครั้งเนาะแต่มีเลข2นี่เยอะที่สุดกับเลข5เลข5น่าจะประมาณ220กว่าเลข2มัน270หรือ240อะไรประมาณเนี้ยนะ เขาบอกเขาทำผมก็ชัด GPT นี่ก็แม่งก็เก่งนะมันก็แบบว่าตอบได้หมดอีกหน่อยคนเขาคงตกงานนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยบอกว่าดูสถิติเนาะ2พฤษภาเนาะ656 35นะครับปี61นะ2พฤษภา038 85คือเลขที่เราเก่งเอาไว้เลยนะแล้วก็2พฤษภาปี62ก็คือ324 324ปีที่แล้วออก624 25วนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ยนะ25อีกแล้วเนาะ25 35นะ ปี63ไม่มีนะปี64นะครับปี64พฤษภา2ปีพฤษภาปี64 272 18นะก็มีคนถูกกันอยู่เนาะแล้วก็มาปี65ปีที่แล้วเนาะ2พฤษภาก็อะไรออก642 09เนาะซ้ำไปซ้ำมาจริงๆเห็นแพทเทิร์นแล้วก็ ไม่กล้าฟันธงนะงวดนี้ว่ามันจะออกอะไรเพราะว่ามันดูแล้วแบบว่า กลัวมันจะมาเหมือนเดิม เหมือน 907 แล้วมันออก 906 ใช่ป่ะเราก็ตาม 19 มาหลายงวดแล้วนะเราก็ตาม 19 เนี่ยมาหลายงวดแล้วนะ 19 ไปออกแค่งวดตอนแรกเนาะมกราเท่านั้นเองแล้วก็เนี่ย111เนาะแล้วก็มา 5 แล้วก็มา 73 แล้วก็มา 99นะ907 99 906 71งวดนี้จะออก 90 ออก 91 ออก 92 ก็เป็นไปได้นะ คือถ้ามองผมมอง 9 นะ มอง 9 1 ตัวแล้วล่ะแล้วอย่างวันนี้วันที่ 29 ด้วยอาจจะเอาเลขวันนี้ไปออกด้วยเนาะแล้วคดีดังๆตอนนี้ก็เนาะใช่ไหมไซยาไนด์ใช่ป่ะวันนี้ตายไป 20 แล้วตอนแรกบอกว่า 13 เอ้ยเลข 13ประมาณนั้นเนาะแต่ปรากฏว่าวันนี้ตายไป เขาบอก 20 แล้วอาจจะถึงหลัก 30 เนาะประมาณนั้นนะครับอันนี้เลขฝันนะ358ไปตัดสัก2ตัวก็ยังดีเนาะเผื่อเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันเนาะเพราะว่า ถามว่าวันนี้เดาทางยังไม่ค่อยออกเดาทางยังไม่ค่อยออกเพราะว่า คือมันไปซ้ำกับตัวเดิมไงเลยไม่แน่ใจว่ามันจะออก 90 อะไรสักอย่างหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าออกได้อาจจะเป็น 9 นะครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับสวัสดีครับ